ขนมในห้องเรียนเป็นไอเดียที่เจ๋งที่สุด ตราบเท่าที่ครูยังจับไม่ได้นะ เสียงอะไรนะ่ะ อร่อย จับคนกินขนมได้คาหนังคาเขา หยุดเลย เธอก็รู้ว่าไม่อนุญาตให้กินขนมในห้อง โถเอ้ย แย่จัง พวกเธอทำฉันผมหงอกหมดแล้ว ฉันเชื่อใจใครไม่ได้สักคนเลยใช่ไหม เออผมขอคุยกับคุณสักครู่ได้ไหมครับ พวกเธอทำตัวดีๆล่ะ เธอว่าครูจะฟ้องแม่ฉันไหม เฮ้ย ทำไมเราไม่เอามันคืนมาล่ะ อะไรนะ ครูไม่อยู่แล้วนี่ เห็นนี่ไหม อะไร ไม่คิดว่ามันเหมือนเจ้านี่เหรอ ดูนี่ แทบแยกไม่ออกเลย ยอดเยี่ยมมาก รีบเลยดีกว่า ฉันจะวางเรียงกันให้เหมือนช็อก และอีกอัน ครูมาแล้ว ฮิว โอเค ใครอยากลองทำข้อนี้ โซเฟีย ออกมาหน้าห้อง ฉันไม่เคยตื่นเต้นกับการตอบคำถามขนาดนี้มาก่อนเลย ช็อกแท่งนี้เรียกฉันอยู่ เธอกินเข้าไปแล้ว อะไรนะ ตอนนี้สองชิ้นในคำเดียวเลย ฉันจะกินทีเดียวได้กี่ชิ้นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า โซเฟีย ส่งมันมาเดี๋ยวนี้เลย มันก็สนุกดีตอนได้กินนะนะ กลับไปนั่งเดี๋ยวนี้ เอาจริงสิ โอ้ อร่อยจัง
ฉันมาทันหรือเปล่า ฉันตกรถต้องวิ่งมาเองเลย แต่ความโล่งก็อยู่ตรงนี้แล้ว นั่นใช่กระป๋องน้ำอัดลมหรือเปล่า ทุกคนก็รู้นี่ว่าห้ามกินขนมในชั้นเรียน เธออ่านไม่ออกเหรอ ครูเล่นงี้จริงๆดิ วันนี้ต้องแย่มากแน่ๆ คอฉันแห้ง อย่างกับกระดาษทรายแล้ว เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงหยดน้ำเหรอ อยากให้ใครสักคนเอาน้ำให้ฉันจัง ในนี้มีน้ำอยู่ทุกที่เลย ไม่เคยกระหายขนาดนี้มาก่อน โอเค ฉันเสียสติของจริงแล้ว ยังมีคนฟังครูอยู่ไหม ได้ยินเมื่อกี้นี้หรือเปล่า ประหลาดชะมัด โอเค ฉันไม่ได้คิดไปเองแล้ว ก็ได้ เธอจับได้แล้ว นั่นอะไรน่ะ ฉลาดละสิ ใช่ไหม ฉันจะทำบ้าง นี่ไงที่รัก ไม่เชิงนะ ให้วางเครื่องดื่มของคุณตรงกลาง แล้วบิดห่วงมาทางนี้ เสียบหลอดเข้าไป กุญแจก็คือดินสอทั้งกำ ไม่ให้เห็นกระป๋องเลยแม้แต่นิดเดียว เห็นไหม ฉลองให้กับการคิดนอกกรอบ พวกเธอ เวลาใช้ก็ต้องระวังหน่อยนะ
ฉันว่าฉันเริ่มเข้าใจโจทย์พวกนี้แล้วอ่ะฮะ ฉันด้วย โอ้ เธอมีขนมนี่ แบ่งบ้างสิ การแบ่งปันคือการดูแลกันนะ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดถึงอะไร หึฉันเข้าใจผิดไปเอง ใช่ เธอเข้าใจผิด โอ้ ฉันรู้ว่าเธอซ่อนขนมไว้ที่ไหนสักที่ ถึงเวลาหาความจริงแล้ว จากการเป็นนักสืบขนม ไม่มีขนมชิ้นไหนรอดสายตาฉันได้ ต้องหาหลักฐานของขนมก่อน อ่าฮะ ร่องรอยขนม yes ฉันสามารถบอกได้เลยว่าสีและขนาดของห่อนี้มันคือขนมแน่ๆ และขนมก็ถูกซ่อนอยู่ในกล่องนี่ ไม่ yes รู้ความลับของเธอแล้ว มันเป็นวิธีที่ฉลาดในการซ่อนขนมในกล่อง อย่างแรกคุณต้องทำให้กล่องสีว่างก่อน จากนั้นก็ตัดดินสอสีออกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่พวกมันกลับเข้าไปในกล่อง อย่างที่คุณเห็นดินสอสีดูมีขนาดเท่าเดิม คุณสามารถปิดกล่องที่มีดินสอสี แต่ด้านล่างของกล่องยังเหลือพื้นที่ว่างอยู่ และก็ใช้พื้นที่นี้ซ่อนขนมอร่อยๆเอาไว้ ลูกอมผลไม้พวกนี้ใส่ได้พอดี เยี่ยม อย่าลืมปิดฝากล่องให้แน่นนะ ขนมก็จะปลอดภัยและถูกซ่อนจากสายตาคนอื่น เยี่ยมเมดิสัน ทีนี้ก็ได้เวลาแบ่งแล้ว ก็ได้ เพราะนายรู้ความลับฉันแล้ว เอาไปเลยหนึ่งชิ้น ไม่ ฉันต้องการมากกว่านี้ นายนี่มันแย่ที่สุดเลยเจค เอาไป ฉันอาจแย่ที่สุด แต่ขนมพวกนี้ดีที่สุดนะ บางคนก็มีนิสัยไม่น่าพิสมัยเท่าไหร่ ไม่ดีต่อฟันเลยใช่ไหม พังไปอีกหนึ่ง ไม่ใช่ปัญหา อืม เอ้ย เธออาจจะมีปัญหาแล้วล่ะลิซซี่ พวกนั้นไม่ใช่ของกัดเล่น เธอก็รู้ อย่าแม้แต่จะคิดเชียว อันที่จริงฉันมีไอเดียแล้ว มันจะเข้าท่าในอีกไม่นาน หยิบปากกามา และมาร์ชเมลโล่สามชิ้น แล้วใส่มันเข้าด้วยกัน ดูเจ้าปากกานี่สิ ลองเปลี่ยนมาเคี้ยวนี่ดูสิลิส ลาก่อนพลาสติก นั่นคือปากกาแบบใหม่ ไหนลองสิ ใช่ อร่อยกว่าพลาสติกอีก ไอเดียดีมากลูน่า
เฮ้ยเคท วาดอะไรอยู่หรอ อืม รูปทะเลสวยดีนี่ เอาสักคำไหม เอ๊ะช้าไปหน่อย อะไรเนี่ย ขอกินหน่อยนะ ไม่ได้หรอก คิดออกแล้ว สำหรับการแกล้งนี้ ต้องเอาสีออกจากจานสีไป เราใช้ลูกอมแบบเคี้ยวที่มีสีเดียวกัน แกะออกมา ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เสร็จแล้วก็วางไปในจานสีของคุณ กดให้แบนลงไป เรียบร้อย ถ้าเธอไม่แบ่งขนมให้ งั้นฉันกินนี่ก็ได้ เคท เธอจะกินสีเข้าไปไม่ได้นะ อย่า อย่ากินนะ เดี๋ยวก็ได้ปวดท้องพอดีอ่ะ พอแล้ว พอแล้ว นี่ เอาไปกินเลย ขอบใจนะ อ่ะ อ่ะ ล้อเล่นน่ะ เห็นไหมเจน เป็นเพื่อนกันต้องแบ่งกันนะ อืม อร่อยกว่าสีเยอะเลยล่ะ เฮ้ย เคทไปเอาขนมสายไหมมาจากไหนกันนะ เฮ้ย อ๋อ ก็อย่างที่บอกแหละ แค่นี้ก็ต้องห่วงกันด้วย โถ่เอ้ย คิดว่าครูจะรู้ไหมว่าฉันมาสาย ไปถึงไหนกันแล้ว อะไรน่าเบื่อน่าเบื่อนั่นแหละ ก็เห็นอยู่ น่าจะหาอะไรกินก่อนออกมา เอาละ ฉันจะแอบกินขนมแล้วนะ มันฝรั่งทอดของโปรด น้ำลายสอแล้ว จะมีกลิ่นอะไรดีไปกว่า อะไรนะ เธอก็รู้กฎนะ ขอโทษค่ะ รอก็ได้ อย่านะ ไม่อยากรอเลย เธอไม่อยากทำตามกฎงั้นเหรอ ไม่ งั้นออกไปเลย ก็ได้ ฉันจะไปกินขนมอร่อยๆที่อื่น กฎของครูไร้สาระเป็นบ้า ฉันต้องอดตายก่อนหรือไง เดี๋ยวนะ แล้วถ้าใช้แฟ้มของฉันล่ะ คิดว่าฉันจะซ่อนอะไรได้ไหมนะ ใช่แล้ว เทมันฝรั่งออกจากถุง แล้วกลับด้านถุงออกมาแบบนี้ ทำจนกระทั่งด้านในออกมาด้านนอก เราใช้คลิปหนีบสองตัวแบบนี้ ติดลงตรงก้นถุง แล้วเทมันฝรั่งกลับลงไป จากนั้นพับถุง เราใช้คลิปอีกตัวหนีบปิดไว้ สุดท้าย สอดห่วงแฟ้มผ่านคลิปหนีบ แล้วก็ปิดแฟ้มกลับเข้าที่ วิธีนี้ต้องได้ผลน่าทึ่งแน่ ทำนิ่งเข้าไว้ขรึมไว้ ว่าไงเบลล่า ไม่มีขนมแล้วค่ะเห็นไหม โอเค กลับไปที่เรื่องของเราต่อ ครูแอปเปิลบีไม่เคยรู้อะไรหรอก มันฝรั่งอยู่แค่ปลายจมูกฉันนี่เอง แค่อย่าเคี้ยวดังเกินไป ฉันเห็นนะ เห็นอะไรเหรอเบ็ตตี้
โรงเรียนที่ซึ่ง perfect สำหรับการเรียนและขนม ฉันขอสักชิ้นได้ไหม ใจกว้างจัง ฉันมีอย่างอื่นที่ฉันกินได้อยู่ เห็นไหม ไม่เข้าใจเลยอะ นี่เธอเพิ่งกินหนังสือไปงั้นหรอ มันคือครีมวานิลา ฉันคิดเสมอว่ามันมีไว้สำหรับอ่านน่ะ แต่จะลองเปิดใจดู ไหนดูซิอร่อยสุดๆเลย ใครจะไปรู้ว่าฉันชอบคณิตขนาดนี้